ลุคนี้หน้าเด็กมาก ใบเฟิร์น-พัสกร ตัดผมสั้นแล้ว เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและพิธีกรมากความสามารถที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวใบเฟิร์น-พัสกร พลบูรณ์ ดาราพิธีกรที่มีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย และเป็นดาราสาวคนดังที่มีอารมณ์สนุกสนาน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดัง ใบเฟิร์น ลูกสาวคนเก่งของนักแสดงตลกชื่อดัง จาตุรงค์ มกจ๊ก โดยเราจะเห็นผลงานของสาวใบเฟิร์นอยู่เรื่อยๆ เรียกได้ว่าลูกไม้ตกใต้ต้นจริงๆเลย ทั้งสวยเก่งขยันทำงาน จนมีผลงานมากมายและมีแฟนคลับทั้งชายและหญิงติดตามคอย support จำนวนมาก ล่าสุดสาวใบเฟิร์นทำแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องฮือฮา เมื่อเธอตัดสินใจตัดผมสั้น เป็นลุคที่ไม่เคยเห็นมาก่อน สวยเท่จนสาวๆหลงรักอยากจีบกันเลยทีเดียว เราไปชมภาพกันเลยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าใบเฟิร์นน่ารักและสดใสมากๆเลยจ้า